สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนซิปกระโปรงนักเรียนตัวนี้นะคะ การเปลี่ยนซิปกระโปรงนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องทำการเลาะซิปเดิมเขาออกมาให้ได้ก่อน ราคางานเปลี่ยนซิปกระโปรงนะคะ หรือว่าเป็นซิปธรรมดา อะไรก็ได้ที่เป็นการเปลี่ยนซิปนะคะ ซิปสั้นแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เราก็ต้องเอาซิปเดิมเข้าออกมาให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ ที่หันหน้าออกด้านนอกใส่เข้าไป เอาซิปขึ้นมานะคะ ซิปนี้เราใช้ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ เราจะซื้อมาขนาดเดียวก็คือเจ็ดนิ้วนะคะ เราจะถ้าเกิดว่าอันไหนสั้นยาวเราก็จะใช้วิธีตัดหัวนะคะ ดึงซิปให้ตึงนะคะ แล้วก็ดึงผ้าด้านบนช่วยนิดนึง
Poor baby. Poor baby.
ผ้าด้านนี้เราจะต้องวางให้มันชิดริมซิปเลยนะคะ จากนั้นพอถึงก้นเราก็ตัดหัวเลย ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่เย็บสาบซิปนะคะ เราจะเย็บสาบซิปทีหลัง
Now I know what I gotta do.
แล้วเราก็ไล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ยัดหัวซิปเข้าไปด้านใน
Keep quiet for you.
จากนั้นก็ทำการเย็บตัด
Peel you back until I find what I need to take.
ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นเราก็จะมาไล่เย็บสาบตรงนี้นะคะ จับให้พอดีกันแล้วก็เย็บ
Till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ยึดก้นซิปนะคะ ติดกับสาบ
Baby.
ย้ำด้านบนอีกนิดนึงนะคะ ตรงที่เราเย็บไม่ถึงตรงนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
I'd peel you back until I find
อันนี้ด้านใน
what I need to take.
นี่ก็เป็นด้านนอกที่เราติดซิปออกมา แค่นี้นะคะ